มือใหม่นะครับผมหากเจอสถานการณ์ขุดไปเจอหินกาบที่มีลักษณะสีอย่างนี้แล้วแข็งก็ขูดอย่างนี้ไม่ออกนะครับเนี่ยบ่าวอุบลจะลองขูดให้ดูนะครับนี่ขนาดใช้ฟันเดียวนะ ถ้าใช้หลายฟันมันก็ยิ่งจะไม่ออกนะครับมันกินหลายฟันเนาะถึงออกก็ออกน้อยและหนักแรงรถมากครับผม หากได้เจอสถานการณ์นี้นะครับมาดูวิธีการแทงหินอย่างนี้กันว่าแทงยังไงนะครับ ให้ทำการหาหัวหินนะครับผมหัวหินนะครับ ปรับหาให้มันพ้นส่วนที่ว่าแข็งที่สุดนะครับเนี่ยส่วนเนี้ยเป็นดินอ่อนแล้วเนาะ ให้เราแทงผ่าลงมาจากทางหัวนะครับ เหมือนเราทำการเอาขวานสับไม้ท่อนนะครับไม้ท่อนที่ว่า ผ่าฟืนนะพี่น้องนะให้เราทำการผ่าลงมาจากหัวนะครับนี่ นะถ้าเราทำการขูดแบบนี้มันจะไม่ออกนะครับนี่ ให้ทำการผ่าอย่างนี้ครับผ่าจากหัวลงมาทิ่มลงมาครับ นะออกได้ไหมครับ ค่อยๆทำใจเย็นๆครับแทงลงมาจากหัวนะไม่ต้องงัดนะพี่น้อง ใช้แรงรถทิ่มลงไปครับองศาเมื่อกี้ให้ได้นะครับ แล้วใช้แรงรถ ที่น้ำหนักตัวรถแทงลงไปครับผม ค่อยๆแล้วก็ดึงแขนเข้ามามันจะช่วยให้ออกง่ายครับพี่น้อง ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับรับรองหมดครับผม